ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนดูน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับโจเซฟนะฮะก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้ขอรบกวนคุณผู้ชมสักนิดนึงนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ อย่าลืมนะครับเพราะว่าถ้าคลิปใหม่มาเนี่ยพวกคุณจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมเห็นหลายคนก็ลืมไปแล้วแล้วก็ช่องผมก็หายไปจากชีวิตคุณตลอดกาลเลยแล้วทำนองเนี้ยก็อย่าลืมกดด้วยนะครับก็ก่อนหน้าเนี่ยผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับ vibingleaf ไปแล้ว สอง คลิปก็คือมนุษย์ดอกไม้นะครับผมกับ Noob แล้วก็ Guest หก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  ใช่ไหมมัน หกสี่ ตัวเนาะแต่ว่ามีคน request มานะครับว่าให้ผมทำเกี่ยวกับ coolest kid หรือว่าเด็กที่เจ๋งที่สุดนะครับก็คือเป็น cool kid เวอร์ชันหลอนที่สุดนั่นเองซึ่งผมก็รู้สึกว่าอันนี้มันน่ากลัวกว่าเวอร์ชันอื่นๆอีกนะครับก็จะเป็นยังไงเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมอ่ะเปิดคลิปมานะฮะสามเกมที่แสนสงบสุข ในภาพเนี่ยก็จะมี map อยู่สาม map นะครับ คือมัน lore accurate เลยก็คือตรงตามในเรื่องของ c00lkidd เลยนะครับ ก็คือจริงๆ c00lkidd อ่ะเคยแฮกสาม map นะครับผม คือเคยโจมตีสาม map ก็คือ Work at Pizza Place Natural Disaster Survival Top Roblox Runway Model เฮ้ วันนี้เหงาไหม เข้าร่วมกับพวกเราสิ พวกเราเนี่ยเจ๋งที่สุดแล้ว ทีนี้ภาพก็จะตัดมาที่ Work at Pizza Place ครับ
Wow. I can't believe you took me to one of my favorite places. This is a really wonderful place, you know.
Well, it's no less wonderful than you.
Oh, you.
Sorry for the long wait.
ตัวผู้หญิงเนี่ยก็จะบอกว่า ว้า วไม่น่าเชื่อเลยนะ
I wonder where
ว่านายจะพาฉันมาที่เนี่ยฉันชอบที่นี่ที่สุดเลย ที่เนี่ยมันสวยมากเลยรู้ไหมที่เนี่ยมันดูดีนะฮะอะไรทำนองนี้ ผู้ชายก็เลยหยอดกลับไปประมาณว่าไม่มีที่ไหนอ่ะสวยเท่าคุณแล้วตอนเนี้ยคือเขาก็หยอดกันเล่นนั่นแหละ ทีนี้ผู้ชายก็จะพูดขึ้นมาว่าขอโทษที่รอนานนะฮะแล้วก็ฮึมพิซซ่าอบถึงไหนแล้วนะอะไรทำนองนี้นะครับแต่ว่าที่มันแปลกก็คือผู้ชายเนี่ยจะเริ่มพูดซ้ำประโยคเดิมครับ
Where is the pizza anyway? Sorry for the long wait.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 
หลังจากนั้นนะครับ map ก็โดนแฮ็กครับ แล้วตัวของ c00lkidd เองก็จะโผล่มาพร้อมกับเพลง Spooky Scary Skeleton ที่ Distort ก็คือเป็นแบบเสียงเพี้ยนๆนะครับผม จากนั้นตรงเนี้ยจะมีภาพนะฮะโผล่มาเฟรมหนึ่งซึ่งผมก็อ่านไม่ออกหรอกนะครับ แต่ว่าผมก็รู้ว่าพวกคุณเนี่ยอ่านไม่ออกเหมือนกันนะฮะผมอ่านออกคำเดียวก็คือคำว่า put ถ้าใครรู้หรือว่าอ่านอะไรออกตรงนี้ก็ช่วยบอกผมด้วยนะฮะโอเค คือผมมานั่งอ่านแบบจริงๆจังๆละตอนนี้คือแบบตอนตัดต่อเออมันมันเป็นประโยคอะคุณผู้ชม มันเป็นประโยคจากเพลงเพลงหนึ่งคือคำว่า hung up เนี่ยอะ hung up and put on hold my line is getting cold นี่คือผมนั่งแกะเลยนะ แบบผมนั่งดูตรงเนี้ยประมาณครึ่งชั่วโมงอะเพื่อจะไล่แกะทีละคำว่าแบบมันแปลว่าอะไรวะหมายถึงแบบมันมีคำว่าอะไรบ้างอะเอาคุณลองคิดดูถ้าคุณมานั่งดูคุณอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันแปลว่าอะไร แต่ว่าพอลองปะติดปะต่อแบบ hung up and put on hold คือผมไปอ่านจากข้างบนลงมาก่อนไง แต่ว่าถ้าเราอ่านจากซ้ายไปขวาเราจะได้รู้เลยว่าแบบเออมันไม่ใช่คำว่า put ขึ้นก่อนพอผมคิดงี้ออกปุ๊บผมเลยรู้เลยว่ามันเป็นเนื้อเพลงแล้วก็เป็นคำเปรียบเปยคือถ้าเป็นเนื้อเพลงมันจะเป็นเพลงของเอ่อ Jack Stauber ผมไม่รู้ผมอ่านถูกไหมนะ ชื่อว่า Baby Hotline จะมีประโยคเนี้ยอยู่ ซึ่งมันแปลว่าเขาวางสายฉันแล้วก็ปล่อยให้ฉันถือสายรอ จนตอนเนี้ยมันเงียบจนแทบจะไม่มีหวังหรือไม่มีคนโทรกลับมาแล้ว ซึ่งมันจะสอดคล้องกับอันต่อไปที่ c00lkidd จะให้โทรไปหาเขา เฮ้ยคุณอะฉันคือเด็กเจ๋งนะ คุณกำลังเศร้า สิ้นหวัง หลงทาง หรือว่าเศร้าอย่างนั้นเหรอ เอาล่ะ อย่าเศร้าไปเลย โทรหาพวกเราได้เลยวันนี้ และเข้าร่วมกับแก๊งเด็กเจ๋งที่เจ๋งที่สุดใน Roblox กดเบอร์นี้ได้เลยนะ เหลือเกมที่สงบสุขอีกสองเกม ก็คือโจมตีสำเร็จไปแล้วเกมหนึ่งก็คือเป็นโจมตี Work at Pizza Place นั่นแหละครับ แล้วถ้าคุณสังเกตในคลิปเนี่ยใน Original ดีๆนะครับ ในคอมเมนต์เนี่ย คุณไม่สามารถคอมเมนต์อย่างอื่นที่มันไม่เกี่ยวกับ c00lkidd ได้เลยนะ จะคอมเมนต์ได้แค่ทีม c00lkidd join today หรือคำว่า join หรือว่ามีอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ c00lkidd เนี่ย คือคลิปเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้แค่นี้จริงๆ ถ้าเป็นอย่างอื่นอ่ะมันคอมเมนต์แล้วจะโดนลบภายในแบบไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ และมันก็ตรงตามเนื้อเรื่องของ c00lkidd นะครับว่าถ้าโดนแฮ็กเนี่ยจะโดนสั่งให้พูดแต่คำว่าทีม c00lkidd join today คือตัวละครเรามันจะพูดขึ้นมาเองนั่นแหละ นอกจากนี้แล้วนะครับ เด็กโคตรเจ๋งของเรายังมี ยู จี ซี Official ด้วยนะครับ ที่ vibingleaf เนี่ยเขา collab กับ c00LESTKIDD เพื่อที่จะทำ ยู จี ซี หัวนี้นะครับผม แล้วก็ตัวของ c00LESTKIDD เนี่ยยังมีเนื้อเรื่องที่เราไปตามอ่านใน Twitter ได้อีก เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังแล้วกัน ผมขออนุญาตอ่านใน Store Page ของเขาแล้วกันนะครับ เพราะว่าใน Twitter เนี่ยมันมีประมาณ แปดร้อย กว่าโพสต์ ซึ่งผมน่าจะค้นหาไม่หมดอะไรที่มันแบบเป็นสาระหรือว่าอะไรที่มันแบบเป็นเนื้อเรื่องอะไรทำนองเนี้ย ผมเลยรู้สึกว่าโอเคอ่านในเว็บมันน่าจะสรุปได้ง่ายกว่า สวัสดี ฉันชอบการระบายสีนะ ฉันชอบ อ๋อเขาเป็นเด็กนี่นาเขาเป็น c00lkidd ใช่ไหมชอบการระบายสี ฉันชอบธรรมชาติแล้วก็ผีเสื้อ เข้าทีมของฉันสิ คนดูเว็บตอนนี้ ห้าสิบแปด คน นี่คือฉัน ฉันนี่เป็นเด็กเจ๋ง ฉันนี่เป็นเด็กที่เจ๋งที่สุดที่เคย เห็นมาเหรอ ก็คือเป็นแบบว่า อ๋อ เป็นเด็กที่เจ๋งที่สุดที่คุณคงจะเคยเห็นแน่เลย ฉันกำลังหัดทำเว็บนี้อยู่นะ ขอโทษทีที่มันยังไม่ดีมากพอ และฉันจะพูดสาระสนุกๆให้ฟังนะ สีแดงเนี่ยเขาว่ากันว่าเป็นสีที่แข็งแกร่งที่สุด นี่คือฉันอีกแล้ว นี่คือเพลงสุดโปรดของฉัน A Spooky Scary Skeleton Skeleton คืออะไรวะ Perfect System Untrust Us อันนี้ผมเคยฟังชอบมากเลย ของเอ่อ Crystal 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 อะไรสักอย่างหนึ่งผมลืมแล้ว น่าจะ Crystal Castle ไหม Crystal Castle เออ โอเค เขาบอกให้คลิกเพื่อไปฟังเพลงได้ ซึ่งผมน่าจะยังไม่คลิกไม่งั้นโดนลิขสิทธิ์ ฉันมีเพื่อนสุดเจ๋งสองคนนะ อ๋อ โอเค ก็มีคนหนึ่งนะฮะ โนริ แล้วก็ไดแอนวูดสันเหรอ ก็มีเซอร์ไพรส์ที่จะให้เธอด้วย ซึ่งคลิกได้นะฮะ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นเนื้อเรื่องของไดแอนวูดสันใช่ไหม แต่ว่า อืม ก็ชีวิตมันดูparanoid นู่นนี่นั่นนะครับผม แต่ว่าตอนเนี้ยเราทำคลิปเกี่ยวกับ c00lkidd ผมคงต้องตัดเรื่องของไดแอนออกไปก่อน อันนี้วาดอะไรส่งให้เขาได้นะฮะ เอ่อเอาผมวาดหน้ายิ้มให้แล้วกัน มันวาดยังไงวะ วาดวาดยังไง how อ๋อ อ่า อันนี้แล้วกันนะ ก็เขียนด้วยว่า หวังว่าคุณจะมีวันที่ดีนะ โอเค ผมส่งให้เขาแล้วกัน ส่ง ส่ง อ่า ส่งแล้ว โอเค วาดยิ้มให้ด้วย ลืมแล้วว่าจะเขียนอะไรต่อ คุณไม่อยากจะเข้าร่วมกับฉันอย่างนั้นเหรอ นี่ไง มีอะไรแปลกๆด้วย โอเค นี่น่าจะเป็นไดแอนเขียนนะครับ ตอนนี้มันมีอะไรไม่รู้แปลกๆ แดงๆ ปรากฏขึ้นมาเต็มหน้าจอคอมพิวเตอร์ของฉันเลย แล้วทีนี้มันก็เริ่มทำให้คอมฉันเนี่ยติดเชื้อ ก็คือแบบกระจายไปทั่วคอมเลยนะ มันทำให้ฉันตกใจตอนแรกที่ฉันเห็นมันครั้งหนึ่ง แต่ว่ามันก็ไม่กลับมาอีกเลย มันไม่โผล่มาอีกแล้ว ฉันเนี่ยฝันร้ายบ่อยมากเลยเกี่ยวกับสิ่งที่ฉันเห็น ฉันรู้สึกว่าเขาเนี่ยค่อยๆเฝ้ามองฉันผ่านคอมพิวเตอร์ จะมีอะไรบางอย่างแย่ๆเกิดขึ้นกับฉันไหมนะ น่าจะเป็น c00lkidd ใช่ไหม ที่แบบอยู่ๆก็ฝังเข้ามาในคอมของไดแอน เพราะว่าสีเขียวน่าจะเป็นของไดแอนเนาะ ส่วนสีน้ำเงินก็เป็นเพลง สีดำคือโนริ ประมาณนี้มั้ง เนื้อเรื่องของ CoolestKidd เด็กที่โคตรเจ๋งนะครับ คือเหมือนเป็นเอ่อจักรวาลหนึ่งของ c00lkidd ละมั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันฮะ